ใช้เงินวันละไม่เกิน ห้าสิบ บาท อี พี ที่ ห้าสิบหก วันนี้ก็มีเรียนเช้าเหมือนเดิม เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศช่วงเช้านิดนึง วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างสดใสนะ
แต่จริงๆคือเราแอบตื่นสายด้วย
แต่ไม่เป็นไรเพราะฝากเพื่อนซื้อข้าวเช้าเอาไว้แล้ว
นี่เลยหมูปิ้ง
ชุดนี้ราคา ยี่สิบห้า บาท
เอาจริงคือไม่ได้กินหมูปิ้งตอนเช้านานมาก
คือวันที่อยากกินบางทีเขาก็ไม่มาขาย แต่วันที่รู้สึกอยากกินดันมาขายกันเต็มเลย คือนั่งกินตรงเก้าอี้หมุนเหมือนเด็กสมาธิสั้นเลย ข้าวเช้าจบไปแล้วเดี๋ยวขอวาร์ปมาที่ข้าวเที่ยง แต่ก่อนจะไปทำก็ขอมาหุงข้าวกันไว้ก่อนเลย แต่มื้อนี้ก็จะพิเศษหน่อยเพราะเพื่อนบอกว่าจะทำให้กิน จริงๆก็แอบ spoil ทุกคนไปตอนต้นคลิปแล้วว่ามื้อเที่ยงวันนี้น่ากินแค่ไหน อันนี้ขั้นตอนแรกเพื่อนกำลังเด็ดใบโหระพาอยู่ ส่วนอีกคนก็หั่นมะเขือ เมนูวันนี้ร่วมแรงร่วมใจกันทำสามคนไปเลย ถ้าไม่อร่อยก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วนะ ให้ดูวัตถุดิบไปแล้วเดี๋ยวบอกชื่อเมนูเลยละกัน วันนี้พวกเราจะทำเป็นแกงกะทิซี่โครงหมู ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่หัวกะทิลงไปผัดให้แตกมันกันก่อน พอกะทิแตกมันได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงลงไป
ส่วนลักษณะของการบีบพริกแกงวันนี้ก็จะดูแปลกๆหน่อย
แต่แปลกยังไงให้เราคิดคนเดียวพอคนดูไม่ต้องหรอก เดี๋ยวเราก็จะผัดพริกแกงกับกะทิให้มีกลิ่นหอมกันก่อน วันนี้เราจะใส่พริกแกงลงไปทั้งถุงเลย พอผัดเข้ากันดีแล้วหน้าตาน้องเขาก็จะข้นคักแบบนี้เลย ตอนนี้ก็คือหอมเครื่องแกงสุดๆ และขอตัดให้ดูเบื้องหลังตอนเพื่อนทำ คนช่วยกับคนพากย์ก็ยืนทำยืนขำกันอยู่ข้างๆนี่แหละ เมนูวันนี้ค่อนข้างวุ่นวายกันมาก ต่อไปเดี๋ยวเราจะใส่ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาล ดูจากปริมาณการใส่ผงปรุงรสแล้วรับรองว่าวันนี้เข้มข้นแน่นอน แล้วก็ใส่น้ำปลาเป็นอย่างสุดท้าย วันนี้เพื่อนก็ใส่ไปเลยสองทัพพี ขั้นตอนนี้เราก็จะทยอยใส่ซี่โครงหมูของเราลงไป ซี่โครงหมูเนี่ยเราซื้อมาเป็นแพรยาวแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยเอากรรไกรมาตัดแบ่งให้พอดีกับขนาดที่เราอยากได้ ส่วนขนาดที่เราต้องการก็จะประมาณนี้ พอตัดครบก็จะได้เต็มถ้วยใหญ่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเอาลงหม้อใส่เกลือแล้วก็เติมน้ำเปล่า จากนั้นก็ตุ๋นเขาไปเลยยาวๆประมาณ สี่สิบห้า นาที พอได้แล้วเราก็จะเอามาใส่หม้อกับพริกแกงแบบนี้ วันนี้เราก็ได้หมูไปทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นโตๆเลย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันซะหน่อยนะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเติมหางกะทิลงไป คนให้เข้ากันจากนั้นก็ลองชิมรส ขั้นตอนนี้ค่อนข้างทุลักทุเลหม้อก็เลื่อนหนีจากคนทำตลอดเลย วันนี้เราก็จะเติมน้ำเพิ่มลงไปเกือบๆเท่ากับหมูเลย ต่อไปเราก็จะมาใส่มะเขือ นี่แหละอีกหนึ่งสิ่งสำคัญในแกงเผ็ด วันนี้พวกเราก็จะใส่ไปเยอะเลยเพราะว่ามันอร่อย เดี๋ยวเราจะต้มต่อไปจนกว่ามะเขือจะสุกเลย ครบเวลาเปิดฝาออกมาคือเดือดมาก ทุกคนคือมันน่ากินมาก พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะใส่โหระพาลงไป วันนี้โหระพามีแต่ใบโตๆ ตอนนี้เริ่มทำยากแล้วเพราะว่าเครื่องจะล้นหม้อ สุดท้ายใส่พริกแดงลงไปเป็นอันว่าเสร็จ ตอนทำอยู่แต่ละคนก็คือหิวท้องร้องไม่ไหว ส่วนวันนี้พวกเราก็จะกินกับขนมจีนนะ โอ้โห คือหมูชิ้นโตๆเลยอะไม่รอแล้วเดี๋ยวขอไปลองชิมกันเลยดีกว่า แต่ก็ต้องบอกเลยว่ารสชาติวันนี้ขอให้ผ่าน คืออร่อยหวานนัวหอมพริกแกงครบทุกองค์ประกอบ อ่ะอาจจะดูเวอร์แต่นี่พูดเรื่องจริง ส่วนซี่โครงหมูก็นุ่มพอดีเคี้ยวเลย ถ้าใครชอบเปื่อยมากๆเราขอแนะนำให้ตุ๋นเป็นชั่วโมงไปเลย แต่วันนี้เราพอใจแล้วอร่อยมาก ต้องมีทำซ้ำครั้งที่สองแน่ๆ ส่วนวันนี้กินเสร็จก็กลับไปนั่งคุยงานกับเพื่อนคนอื่นที่วิไลกันต่อ แต่สามคนนี้กินอิ่มก็เริ่มยมๆกันแล้ว มีความสุขกับการกินไปแล้ววันนี้ก็ขอปิดท้ายด้วยการออกกำลังกาย บ๊ายบาย